มันคือตัวกูของกูมันคืออัตตา อัตตาตัวตนน่ะ ที่เราอ่ะ เกิดจากความที่ว่าเราอ่ะรักตัวเองมาก แล้วเราก็ชื่นชมตัวเองแบบบ้าคลั่งจนกระทั่งมันทะลุ ความมั่นใจมันแบบทะลุไปจนถึงจุดที่เรียกว่า เลย เลยความพอดี รักตัวเองชื่นชมตัวเองแบบบ้าคลั่งเคยเล่าเรื่องนี้มานานแล้วว่า ถ้าเกิดว่ามันเลยความพอดีอะค่ะ มันจะเข้าไปอีกเขตหนึ่งซึ่งเรียกว่า เป็นเขตอีโก้ หรือเขตของอัตตาตัวตน พอเราเลยความเป็นกลางของของตัวเรา ของเราเนี่ย มันจะเข้าไปเขตตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ใครก็มาแตะกูไม่ได้ ใครก็มาแตะกูไม่ได้ตรงนี้คือเป็นความมีความเป็นตัวตน ตัวตนตัวกูของกูนี่คือเต็มเต็มคือ มึงด่ากู มึงเหยียบตีนกู มึงว่ากู มึงทำกูมากเลยเนี่ย ตอนนี้คือกูเจ็บมากเนี่ยค่ะ พอเราได้นึกแล้วเราก็ได้เข้าใจถึง เรื่องนี้ปุ๊บนะคะ มันเหมือนกับคนถูก ถูกมันจอมมารค่ะเอาไปจับตัวไว้เสร็จแล้ว พอเราตื่นรู้เรื่องนี้ปุ๊บนะคะ ปล่อยออกมา ออกมานะคะ ออกมาแล้วก็ โล่งโปร่งสบาย เพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่า อ๋อ ที่แท้แล้ว ที่แท้แล้วอ่ะ เราอ่ะ ปกป้องตัวเราเอง เขามาว่ากูร่ำรวยเราก็ปกป้องตัวเองไง ถูกไหมแล้วก็เขาเขาพูดไม่ดีเขามาตัดสินเขาร่ำรวยเราก็มึงตัดสินกูไม่ได้นะเออก็คือตัวคนเดียวกันนั่นแหละเสร็จแล้ว พอเราเข้าใจตรงจุดนี้แล้วแล้วเราได้ยินประโยคที่แฟนเราบอกว่า พี่เคยผ่านมันมาได้แล้วนะ เราก็คิดแล้วกูผ่านมันมาได้ยังไงวะ กูผ่านมันมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันก็ ก็เลยก็เลยอยู่ดีมันปิ๊งแวบขึ้นมาค่ะแล้วมันก็ปิ๊งแวบขึ้นมาว่าอ๋อ ที่แท้แล้วถ้าเราย้ายอ่ะ ย้ายใจเราอ่ะให้ไปไม่ต้องมาอยู่กับ ความเป็นตัวเราอะค่ะให้มันไป ไปที่อื่น แล้วเราก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกพี่ลิชชี่จิตใต้สำนึกนะพี่ลิชชี่โค้ชร่ำรวยเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้เขาเก่งคือเขาผ่านได้เอาอยู่ไม่มีใครอำนาจใดทั้งนั้นน่ะที่จะมาทำร้ายเขาได้คือเขาแบบ เขาแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยน่ะโอเคไม่ต้องห่วงเขาแล้วนะพอเราตื่นรู้แค่นี้ปุ๊บ เราก็ เหมือนกับปลดทุกพันธนาการเลยว่า มันไม่มีละตัวกูของกูเพราะว่าวันนี้เราวางใจกับตัวเราเองว่าเราผ่านได้อยู่แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ว่าเราอะ <laughs> เราก็ไม่ต้องเจ็บไม่ปวดใช่ปะถ้าถามว่าเหตุการณ์สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับ คนอื่น